Hãy cay hãn cay Ghiền Mì Gõ Để không bỏ Tukik tukik Kek kak Tukik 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 ตุ๊กิตุ๊กิเบ๋งกูกูกู <coughs> <Bung. coughs>

Ho Mengandung dan... หุ่งเขาทันปรสุมหุ่งเขาหุ่งเขาใส่ฟืนหงุ่งครับปวดหัวหัวะัวโอ้เทียงหน้าอยู่เทียงหน้าท่านผู้ชมหุ่งเขากินมาเนี้ยนี่หุงขาหุ่งเขากินเด้อมาเนี้ยหุ่งเขาใส่ไฟหุ่งอ่ะบใส่ฟื้น เขาใส่ฟืนหุงแทนผสมอาอันไก่นี่ก่ะตุ๊กี้ตุ๊กี้มาเร็วเออจะความเนี่ยแย่งไก่กิน เก้ไปนอนไปเก้บ e ิงสหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชม